แม่นางโกยนะอาจารย์เนาะ
นี่ งาช้าง
งาช้างตะกรุดทองคำนะครับนี่หน้าตักก็ประมาณนี้เอออาจารย์หลวงพ่อท่านเสกปีไหนฮะเนี่ย
อันนี้ก็ปีที่แล้วเหมือนกันครับ
ปีที่แล้วนะ 2564มีอยู่อันเดียวนะอาจารย์นะเหลืออยู่อันเดียว
สี่ ตอนนี้เหลืออันนี้ครับ
มีอันเดียว
39 องค์
39 องค์
39 องค์
สร้างทั้งหมด39องค์นะครับเหลือแค่นี้นะหลวงพ่อท่านเสก แม่นางโกยโกยเงินโกยทองโกยโชคโกยลาภโกยทรัพย์นะ
แบบ
ให้ร่ำรวยนะ แล้วก็มี
อันนี้น่าขายมากที่สุด
อันนี้ก็คือหน้าที่คล้ายคุณแม่นะอันนี้คือไม้อะไรครับอาจารย์แม่โกย
ไม้ตะเคียนตายพาย
โอ้โห
ฟ้าผ่าหน้าโบสถ์
ไม้ตะเคียนแต่พาย ฟ้าผ่าหน้าโบสถ์นะครับหลวงพ่อใจนะเหลืออยู่3อันนะ
ยังมีอยู่แต่เพิ่งมาตั้งอยู่
ยังมีอยู่นะ นี่นะครับถ้าทุกท่านเห็นนะก็จะมี
อันนี้ต้น
แม่โกยเงินแม่โกยทองนะ วัดพญาญาตินะรวยแน่นๆ
ลงต้น ครับ
นะ อ๋อนี่นะต้นดำๆหน้าโบสถ์เนี่ยนะ ต้นนั้นนะไปแล้วนะตัดไปแล้วใช่ไหมหักไปแล้ว
ไม่ได้ตัดครับยังยืนต้นอยู่แล้วครับ
ยืนต้นตายพายอยู่นะท่านนั้นนะฮะ อ๋อดำๆใหญ่ๆโน่นนะถ้าทุกคนเห็นนะ ก็คือเอามาทำเป็นแม่โกยนะแม่โกยเงินนะ ไม่ค่อยอาจจะไม่ชัดนะด้านหลังโน่นนะดำๆนะ
เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเห็นก็ได้อาจารย์
แล้วก็